ดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคครับคุณผู้ชมนะครับพาคุณผู้ชมมาที่ถ้ำพี่นางพี่แนงนะครับวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับมาตามตัวเลขเด็ดๆกับพี่นางพี่แนงนะครับโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับวันนี้ นะครับวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับคุณผู้ชม พรุ่งนี้ น่าจะเป็นวันหวยออกนะเนาะ <laughs> นะครับเนี่ยทำพี่แนงนะครับ นี่ด้านล่างนะครับด้านล่าง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ก็พี่แนงก็จะจุดด้านนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมก็จะจุดธูปบอกตายายทางนี้ก่อนแล้วก็ไปที่ถ้ำนะครับคุณผู้ชมนะ พี่แนงก็กำลังเดี๋ยวนี้พี่แนงเสร็จพอดีเลย
ครับ
สวัสดีครับพี่แนงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่คือศาลปู่ตา
สัน
ตายาย
ตายาย
อ๋อจุดธูปเกี่ยวกับตายายเนี่ย
บางครั้งก็จุดห้าจุดแล้วแต่เก้าสิบ
แล้วแต่เก้าสิบ
เก้า แล้วแต่บางทีก็จุดห้าดอกเห็นหลักๆก็ห้าดอก
อ่า ครับเนี่ยศาลตานะครับทางเข้า เนาะอ๋อ โอ้
เป็นปู่ย่าตายาย
อืม
ศาลตาอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็มาก็ต้องมาบอกกล่าวก่อนมาพูด มา อะไรกับตาก่อนตรงนี้ว่า
ก็ก่อนที่จะทำอะไร
ครับก็เป็น ผู้ปกป้องรักษาอะไรเงี้ยนะ <laughs>
แถวนี้เนาะอ๋อครับอ่ะเรา
ครับ ตอนก่อนมาเห็น
สี่ห้าชัดมาก
เป็นน้ำแม่ธรณี
สี่ห้าชัดมากพี่นาง
ที่ มวยผมเนาะ
ครับ
อืม
น้ำแห้งหมดเลย
แม่น้ำแห้งหมดเลยเห็นท่านมวยผมเอาน้ำออก
น้ำแห้งพอพอพี่เนงเปิดเปิดไฟแล้วก็
ที่ ที่ทำชนะมารเนาะ
พี่นางก็พี่นางก็เห็นตัวเลขสี่
นี่บ่
ตัวเลข
ห้า
ไหนเลขตัวไหน
สี่ห้า
แต่ว่ารอยเท้าน่ะชัดมากเลยครู
นี่
ไหน
นี่นี่รอยเท้านี่นี่นี่
นี่ตรงนี้สี่ห้า แต่พี่นางตาดีมากเลย
เป็นรอยเท้า
เห็นรอยเท้า
เห็นรอยเท้า
ไหนเอาอะไรชี้หน่อยตรงนี้ฮะขอขอดูหน่อยจ้ะ รอยเท้านี่
โอ้ชัดมากๆเลยใหญ่ด้วย
เออเป็นลวงจึงนะ
ไหนตรงไหนนะ
ลวงจึงเอ้ย
ไหนพี่
นี่นี่เนี่ยค่ะ
อ่าเท้า
เออดู
นี่ตรงนี้
น่ะรอยเท้าคุณน่ะ
โอ
รอยเท้าเห้ยียบเล่นนะ
เนาะ
แสดงว่าท่านเหยียบแล้วก็เอาน้ำบอกโอ้ชัดจริงเหรอ
เดี๋ยวดูให้ให้ให้ครบทุกด้านเลย
อืม
เออเป็นลวงจึงเจียก
เผื่อเผื่อเจออีก
กลงเจิงจะบา
ลง
ก็เลขเซตุได้เป็นแถบเซลแต่นะแต่เลขเซ
เชงนะ เดี๋ยวเอาชัดๆเลยก็ได้เอาขอขอช่องหน่อย
ว่าทากึดทาเบอร์ทากี่อ้อยตึกริงนะเวตังกดใส่นงพรงนี่
นะวะ
ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
อืม
หนึ่งห้าศูนย์บอก
ว่าทาตึกนั้น
เนาะ
ใช่
โอ้ยทำไมเลขเลขอะไรเนาะนี่เนาะ
แต่รอยเท้าชัดมาก
อืม
เท้ากับสี่ห้ากระชัดสี่ห้ากระชัด
นี่รอยเท้ารอยเท้าชัดมากแล้วก็
กันลวงจึง
เตดูมันรูปอะไรเนาะนี่
ลอง
อาสี่ห้าก็ชัด
พี่นางดูรูปอะไรเนี่ย
รูปสิงห์บ่
รูปสิงห์รูปเหมือน
รูปเต่า
รูปเต่ารูปสิงห์แล้วก็รูปอะไรนะ
คอเต่า หัวตรงนี้
อืม
มองไปมันรูปเต่า
อ่ะ
เพราะว่าน้ำนั้นว่าน้ำมันแห้งนะ
อืม
อืม
ทีนี้เมื่อคืนก็ไปฝันฝันว่าเอาจ๊ะมาเข้าหิวข้าวหิวน้ำ นี่แหละก็เลยต้องได้ว่ามาเอาน้ำมาใส่ให้แม่ ก็เลยว่าอย่าเพิ่งใส่ขอดูอะไรในโอ่งหน่อยสิวันนี้
โอ้มีเข้าไปฝันแล้ว
ตังหงิดตังหงิด ฝันกี่ปราบเลยที่น้ำแห้งหิวน้ำหิวท่า
บอก อ๋อ ฝันเขาบอกเลย
บอกเลยว่าเขาหิวเอาจ้ะกี่โจล
เมื่อคืนบอกค่ะ
พ่ออ๋อ
เอาจ้ะมา
พ่อ
โอ้จ้ะ
เข้า
ปู่พ่อปู่บอก
อืม อืม
อ๋อพ่อปู่เข้าพี่นางบอก
มาเเข้าว่า
เข้าฝัน
มาเข้าฝันว่าอยากกินข้าว อยากกินน้ำก็เลยว่า
แต่
แต่บอกแล้วแหละว่างวดนี้ให้ตรงๆเฮงๆอีกเด้อก็เดี๋ยวจะให้กินอยู่
จ้ะ
ให้กินอยู่อีขอเป็นน้ำเป็นข้าวเป็นขนมเมื่อคืนฝันเห็นกีมาข้าวอยากกิน
อ๋อเมื่อคืนฝันเห็นเอาจ้า
เห็นเอาจ้ะ
ปู่เนาะ
จ้ะ
ปูอะไรปู
เอาจ้านี่ยังไงคะ
เอาจ้านี่คือตามจริง ๆ ก็เป็นเอาจ้าตัวเอง
อืม
เมื่อคืนฝันเห็น
อืม
เขา
ตาทวดเนาะเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมเอาจ้าเอาจ้า
แต่ภาษาเขมรเขาจะเรียกเอาจ้าเนาะ
เอาจ้ายิงเขาเอาจ้า
ใช่ค่ะถ้าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็น
กุยเนาก็พอยิงดาเต้าก็คือเราเดินเข้าไปอย่างนี้นะก็เอาจ้าก็คือมาเข้าร่างเรานะแล้วมีคนมีผู้หญิงเขาเห็นว่านั่นน่ะเอาจ้าอยู่ในตัวเอาจ้าอยู่ในตัวว่างี้ว่าเอาจ้าอยู่ข้างหลังเรา
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ไปพูดกับนานาว่ามึงอ่ะไม่เคยให้กูกินอะไรเลยกี่ไปว่านะอะไรอย่างนี้นะแต่ทางนี้ก็เลยเอามาคิดเองว่าเออเดี๋ยวให้เอาจ้ากินว่างี้
อืม ค่ะ
แต่กินอ่ะโอ้คนอื่นว่าคนอื่น
อืม
ว่านะอะไรอย่างนี้ไม่ให้เขากินอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อค่ะแต่พี่นางก็ให้ตลอดอะเนาะ
ให้เรียก
ค่ะ
ก็เส้นตลอดไหว้ตลอด
จ้ะ
แต่เราก็คิดถึงว่าเออน้ำแม่ตรงนี้ก็หมดพอดีก็เลยว่านี่แหละก็เลยได้เข็นน้ำอยู่ว่าปกติน้ำเราจะเติมตลอดแต่ทำไมมาเมื่อวานน้ำแห้งแห้งจน
อืม ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยก็เลยว่าเอออยากจะมาชะโงกดูเลขดูอะไรหน่อยซิมีอะไรไหมในนี้แต่ก็
อืม
เห็นเห็นชัดๆเลยเห็นตัวไหน
เห็นจริง ไม่เห็นแต่รอยเท้าน่ะชัด
แต่ว่าเห็นเลขแล้วตอนนี้
เห็นหรือเปล่าอยู่ตรงไหนเลข
นางดูเนี่ยให้นางดูเนี่ยเนี่ยชัดไหมเนี่ย
ไหนอะเลขอะไรครู
นี่ไง
ดูเลขอะไรบอกหน่อยบ่
เห็นไหมนี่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 เงาตัวใหญ่เนี่ย
เลขไอ้จ๊ะ
น้ำก็
ทำไมเจ็ดสองกับเจ็ดสามนี่ไงนี่เจ็ดนี่แล้วก็นี่
โอ
เห็นไหม
้ มองไม่ออกนะครู
มองไม่ออกเนาะอ่ะแล้วแต่ใครจะเห็นเนาะพี่นางก็ว่าไม่เห็นอ่ะเราเอาเลขความฝันก็ได้เรียกว่าสี่ห้าบ่
จ้าแล้วก็
ในตัวไหนสี่ห้า
แล้วก็สักพักพี่นางเดินเดินขึ้นมานี่ไงรอยเท้ารอยเท้าพี่นางพี่พี่
รอยเท้าได้ชัดมากเลย
ชัดมากเลย
นางก็ยังว่าเห็นรอยเท้า
มองเห็นรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้าผู้หญิงนะไม่ใช่รอยเท้าผู้ชาย
ก็แม่นางธรณีเนาะ
เป็นผู้หญิงเหรอ
รอยเท้าเล็กน่ารักมากเลยรอยเท้าเขาที่ทำให้เห็นเลยว่าเขาอยู่นะเล่น
พี่นางเห็นไหม
เออหกศูนย์บอก
เห็นไหม
อ๋อศูนย์
เห็นไหมชัดมากเก้าหรือหก
เออ ห้า
อุ้ย
นะฮะ
เอามันเหมือนทำไมมันเหมือนมีอะไรเขียนไว้จังเลย
เหมือนเขียนเลยต้นเนี่ย
เฮ้ยทำไมตัวเลขขึ้นมาเยอะแยะมากเลยเนาะ
ได้ในห้องกี่
ก็เห็นแล้วเห็นไหม
หกตัวนี่
หกแล้วหกก็ไม่หกก็เก้าอันนี้ไม่ใช่หกศูนย์นี่ทำไมเลขยาวๆอย่างนี้นะ
หกศูนย์ อันนี้ก็เหมือนรอยเท้าอีกเหมือนกันเนาะ
มอง
อืม
มองเป็นทางนี้เนาะหก
หกแน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้าหก
หกเก้า หกศูนย์มา
หก
หก
แน่นอน
เก้า
ศูนย์หก
หกเก้า
ก็บอกถ้าไม่หกเก้าหกศูนย์นั่น
ศูนย์
เก้าศูนย์เหมือน
เนี่ย
หกศูนย์เก้าศูนย์
กัน ด้วยกันเนี่ยเลขเนาะ
นี่ตรงนี้ตรงแม่ธรณีเนาะตรงหิน
แรกกระจึงติเนาะ
เจืองรอยเท้า
กันลวงจึงนะ
นั่นแหละรอยเท้าน่ะหนูก็ว่ามัน
อืมรอยเท้าเหมือนกันขึ้นไป
กันลวงจึงกี่
อืม เขาเหยียบเออนี่นี่นี่เจอแล้วฝั่งนี้เห็นไหม
ศูนย์อีกวะ
<laughs> ศูนย์ นี่ไง ชัดชัดเลยนะเอา จะไม่ศูนย์ก็เรียกอะไรเนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละเลข
เนาะ
อืม
เพราะว่าเบียตะหงิดตะหงิดเพราะว่าไม่เคยเห็นน้ำแห้งแล้วเรื่องของเรื่องนะบองปุง เพิ่งจะตักน้ำมาสองสามครุมาเติมแล้วมาเมื่อวานน่ะน้ำแห้งบองก็ทักเอ๊ะแปลกนอกจากว่าอ่างรั่ว
อืม
<laughs> อ่างแตกนั่นแหละมีอยู่สองอย่าง
โอ้เขียนไว้จริงๆตัวพี่นางเนี่ยมันเขียนไว้เลยเนี่ย
แต่นี่มันเป็นรอยรอย
มันไม่มีใครเขียนหรอก
อืม
ดินป่ะเนี่ย
รอยดินแต่ว่าตรงนี้เป็นรอยเท้าเหมือนมองเป็นรอยเท้าคนเลยเนาะ
ดินเลยเนาะ รอยดินใช่ไหม เหยียบไว้เลยเนาะ
เป็นลวงจึงกี่ล้อเนาะ
โอ้ยเก้าสงสัยจะอยู่แล้วเหยียบไว้แล้วนะเก้ากับหก ตัวเดียวกัน
เก้าศูนย์หกศูนย์
ก็แล้วเลขศูนย์นี่ก็มันก็เหยียบไว้เนาะตรงนี้นี่เลขศูนย์นี่นี่
ตรงกับความฝันด้วยนะเนี่ย
โอ้โห
รอยเท้า
รายงานแน่นอนอ่ะ
ไปบายก่อนเด้อ
พี่นางจะเติมน้ำให้โอ่งแม่ธรณีนะครับ
เนียง พี่พี่นางเติมน้ำเลยนะขอดูรอยเท้าจะยังอยู่ไหม
เติม อธิษฐานสาธุเด
ส้าธุเติมน้ำให้แม่เด้อวันนี้
อ ขอกี่ตัว
เมื่อคืนฝัน
หายหรือยัง
หายไหม
ยังยัง
ยังยังนะยังอยู่
เมื่อคืนฝันนะครับท่านฝัน
ฝันว่า
โอ้
ทำงานหนักทำงานหนัก
เอ้ย ทำงานหนักนะ
ขึ้นแล้ว
กินแล้วเนาะ
นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาช่วยเอาน้ำไปใส่โอ่งแม่ธรณี
คนละครึ่ง น้ำก็หนึ่งถังหกสิบลิตรอีก
นางก็หนึ่งถังหกสิบลิตรโอ้ตักอีกรอบนึง ต้องตักอีกหน่อยนึง
มาคนละครึ่งครูใช้ความแข็งแรงหน่อย
ได้ไหม ยะ
ถ่ายด้วย
ยกมาแล้วนะคะเนี่ย
นายก
สองคนสองคนสองครั้ง
อ้าว
ยกมาแล้วนะคะยกมาแล้ว
เดี๋ยว มารู้จักเอาไปทำตุ้มกันมั้ย
เก็บชักเลย
เอ๊ะจับมันครูไหมคะเอ้าเอาอยู่
กันไหมสั้น
เริ่มจะ เหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย
เออ
เอา
ไม่เหนื่อยนี่
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแต่หอบ
เอาบุญก่อนเนาะ
แบกไปแล้วหนุ่ม
เอ้าที่นี่ อึบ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  เอาจับได้
เต็มแล้วเต็มแล้ว
มา
ต้องใส่เต็มโอ่งเลยเนาะ
เต็มแล้ว
ไม่ไม่เคยแห้งหมดขนาดนี้เลยเนาะ
ไม่เคยเห็นแห้งเพราะว่ามาดูตลอด
อืม โอ้เอาในกันสูตรเอามาดักโอ้โอ้โอ้
อือหือ
ไอ้น้องโนบ้าจะเอา
ไม่น่าเชื่อเลย
อืม
นะครับตัวเลขตัวนี้ก็หกศูนย์เด้อ
หกศูนย์อีก
สี่ห้า
ก็ สี่ห้าด้วยหกศูนย์
มาอาบน้ำให้แม่ธรณีหน่อยเย็น
เออสาธุสาธุ เดี๋ยวเมษาก็ทำให้จัดหนักกว่านี้เนาะ ให้แม่หน่อย
ๆว่าจะอาบให้ตลอดก็
แม่นบ่
ก็เติมตลอดแต่ว่าทำไมมาเมื่อวานแห้ง กริบ
โอ้ โอ้ยทำไมมาเห็นเลขเฉยๆเหรอเรานี่โอ้ยทำไมเก่า
อ่อนนะ
เลขสวยมากเลย
ลวงจึงกีคือทากิเธอเคยเนยทากินนอกตลอดนะ
อืมถ้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ ไม่งั้นจะไม่เห็นรอยเท้าขนาดนี้หรอก
นี่เนี่ยจ้ะ ลองส่องดูตรงนี้สิ
โอ้ยุงกัด
ตรงคันนี่นะ ลองส่อง
ชัดเจ๋วเลย
ว่าหนูต้องไปใส่เสื้อ
ชัดแจ๋วนี่คือใบไม้
แขนยาว
ใบไม้อะมันชัดเจ๋ว
โอ้เหมือนเล็กมองมองไม่ต้องใส่โทรศัพท์นะ
โอ้เนาะมันมอง
นี่มองตาเจี้ยๆนะตาเปล่านะ มองเจ๊ไม่เห็น
ไม่เห็นมีแต่นั่นเนาะเอา
ใบไม้ทำไมชัดแท้
เอาออกมาได้ไหมลองดูมีเลขไหม
นี่ไงแต่ว่าเรามองอย่างนี้นะ
เหมือนเลขอะไร
มันเลขเจ็ดเนาะ
เจ็ดบ่
โอ้เลขเยอะนี่แม่
ไม่เลขเยอะเด้อเอาเอานี่เลยก่อน อืมเอาให้เต็มล้นเลย นี่ฮะ
แต่ตรงนี้ชัดเนาะ
เก้าทำไมเก้ากับหกเนาะ เก้าเลยเนาะหกนะเนาะ หกศูนย์
กี่ หกศูนย์
ศูนย์อยู่นี่ นี่ศูนย์หายเริ่มเจอน้ำได้หาย
นี่ตรงนี้รอย
โรยเท้า ฝันนะพี่เนพี่นาง
ฝัน
ฝันว่า เขา
อะไรบอกเอาอะไรบอก
เอานิดหนึ่งเอาฝัน ฝันว่าเขาน้ำแห้ง
ก็ เมื่อคืนฝัน ฝันว่าเอาจ้าน่ะมาเข้า
ค่ะ
เขาอยากกินน้ำอยากกินข้าว กีน่ะไปว่าน้า
อืม
ว่าตาน่ะมาเข้าทางนี้แล้วทางนี้ก็เป็นคนแบบไปว่าว่า
อืม
มึงน่ะไม่เคยให้กูกินข้าวกินน้ำเลยกีไปว่าน้า
อืม
แต่ว่าเอาจ้ามาเข้าทางนี้
ครับ
แบบโจ้นะ
โจรอ๋อ
จ้ะเอาจ้าเข้าทางนี้
จ้ะ
ทางนี้ก็เป็นคนไปว่าว่าน้า แต่ตัวเองก็ตื่นมาก็เลยบอกบอกเอาจ้าบอกตานะบอกปู่
อืมครับ
เป็นเป็นเป็นพ่อของแม่ เอาจ้ะ
อ๋อ
เขาก็นั่นเราก็ เวลาเส้นเวลาไหว้เวลาเราจะนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้เราก็จะอธิษฐานหา ก็จะมีตาสิงห์มีจ้าลอยอะไรอย่างนี้คือจะเรียกแต่ชื่ออยู่สองสามคน
ก็จะเห็นตลอดเลย
จ้ะก็จะนี่แหละก็ฝันเห็นเขา ฝันว่าเขาน่ะมาเข้าทางนี้แล้วก็ไปว่าน้าว่าน้าไม่เคยให้เขากินอะไรเขาว่าอย่างนี้นะ จ้ะแต่วันนี้ก็เลยว่า ก็บวกว่าเมื่อคืนมาเห็นน้ำแม่ธรณีแห้งด้วยแหละ
แห้งด้วยอ๋อ
จ้ะ ก็เลยตั้งใจว่าวันนี้ว่าถ้ามาก็จะเอาน้ำขึ้นมาใส่ให้ท่านเพราะว่ามันแห้งน้ำมันแห้ง
ปกติไม่เคยแห้งเลยบ่อเนี่ย
ทีนี้ ไม่เคยแห้งปกติเราก็จะเติมมาเราก็จะมามองตลอดเพราะว่าแม่ธรณีตรงนี้คือ พี่แดงเขาก็เห็นตลอดว่าเขามาอาบนงอาบน้ำตรงนี้ไงเราก็จะเอาน้ำมาใส่ไว้ตรงนี้ตลอดไม่ให้น้ำแห้งแต่ทีนี้เมื่อคืนมาเมื่อวานมาน้ำแห้ง
จ้ะ พอมาเห็นปุ๊บเห็นรอยเท้าเลยวันนี้
ก็เลยว่าพี่แนงอย่าพึ่งเพราะว่าปกติน้ำแม่ธรณีไม่เคยแห้งก็เลยว่ามันปีกว่าแล้วนู้เรามีโอ่งตรงเนี้ย
อืม
ไม่เคยเห็นแห้งขนาดนี้ไง ปีกว่าแล้วเราไม่เคยเห็นน้ำคือเราจะไม่เคยปล่อยให้น้ำแห้งไง ก็เพิ่งเติมเอง
อืม เพิ่งเติมเองอืม
ก็เลยว่าพี่แนงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่น้ำขอดูอะไรหน่อยซิมันตังหงิดตังหงิดว่างี้
พอเจอพอไปปุ๊บเจอเลย
ก็เจอรอยเท้าเขาเลย
รอยเท้า กับเลขด้วย
เลขด้วย <laughs> พี่แนงเขาเห็นสี่ห้า
เลขอะไรนะเมื่อกี้นี่ พี่นางเห็นสี่ห้า พี่นางเห็นหกศูนย์
เห็นหกศูนย์
หกศูนย์กับหกหกศูนย์น่ะเนาะ
ก็ถ้ารอยเท้าเท้าก็ เท้าถ้าเราตีเป็นภาษา เขมรจึงกับเจ็ด
เจ็ดอ๋อเจิงกับเจ็ดอ๋อ
จึงกับเจ็ด
กันลงเจิงเนาะเจ็ด
มันรวมจึง
แล้วก็มาบวกกับ
ก็เห็น
ตัวเลข
สามมุมแล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดสี่ห้าอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม แต่ก็ให้หกหกศูนย์นี่ก็ชัดอยู่เนาะ
ตรงนี้ก็ชัดอยู่ศูนย์ ตรงนี้ก็รอยเท้า
แล้วก็กับรอยเท้าก็โอ้หกเจ็ด เนาะ
เนาะ
ก็รอยเท้าเจืองกับเจ็ดก็หก เนาะก็หกเจ็ดนะเนาะหกน่าจะหกเจ็ด
จ้ะ หกเจ็ด
ใช่เนาะหกเจ็ดศูนย์
รอยเท้าเพราะว่าไม่เคยแห้งน้ำแม่ไม่มาดูตลอดไง
ครับอ๋อครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องความฝันเดี๋ยวก็จะถามตัวเลขความฝันจะตรงกับความฝันหรือเปล่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับแล้วรอดูคลิปความฝันของพี่นางอีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับอ่ะ
จุดธูปก่อนเนาะ
ให้พี่นางจุดธูปก่อนแล้วค่อยเล่าความฝันอันนี้แค่เติมน้ำ อันนี้แค่เติมน้ำเองนะครับนี่นะครับแล้วเราจะดูคลิป ต่อเด้อครับสำหรับคุณผู้ชมแม่นะแม่นางธรณีนะครับ แม่ธรณีนะครับหมวยผมน้ำแห้งเลย <laughs> มีรอยเท้าด้วยเนาะมีรอยเท้าด้วยอ่ะแล้วแต่นะครับคุณผู้ชมเนาะตอนนี้อยู่ที่พี่นาง พี่นางคนฝันแม่นนะครับนะพี่นางกับพี่แนงในถ้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ท่านก็จะไหว้หลายที่มากนะครับโดยเฉพาะในถ้ำนะครับ จะสังเกตดูได้ง่ายๆบริเวณถ้ำนี้จุดธูปตลอดเลย หลายที่มากอ่ะ ได้น้ำเติมเต็มแล้วครับของสายจะให้เรามีโชคมีลาภเต็ม งวดนี้เต็มเต็มแน่นอนนะครับเบื้องต้นเห็นเลขอย่างนี้นะฮะ ชัดๆเลยนะครับ รอยเท้าเลขเก้าเลขหกหกเก้าหรือเปล่าเนาะตัวเดียวเดียวโดโด อ่ะ เต็มกี้เห็นเลขศูนย์ตรงนี้นะครับแต่มันอยู่ไกลเนาะ นะครับเก้าศูนย์หกศูนย์อ่ะ นะครับจึงก็เจ็ดอ่ะเลขอยู่ประมาณนี้ก่อนเนอะนะครับอ่ะเป็นแนวทางเป็นแนวทาง สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม